เออเขาลอยกันหมดเลยวิ่งที่พื้นเฉย
เหนื่อยอะพี่โบ
นี่เขาหนัก เขาหนักใจหรืออะไรวะนะ
เหนื่อยอะไรขนาดนั้นวะ
เออ
ออกกำลังกาย
อ๋อมันดึงคลิปทำไมอะ
เออ อ่าทำไมอ่ะ
เอาลิสดิรออะไรล่ะครับ
เออ ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
เออ
อะไรของ
อืมอืม
อะหน่อย
อืมไม่ไง ลิสเท่าไหร่อ่ะ
เออ
เออลิตรเท่าไหร่หรือ
เออเอาอยากจะบวกกูแล้วอ่ะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาลิสเอาลิส โทษมันน้อง เอามาบวกดิบวกดิ มันตีไหมตี ตี ตีเอางงดิงงดิ หงอยแดกโดดใบด้วยไอ้เหี้ยไปตายไปไอ้เหี้ย
ฮะ โกรธอะไรกูอีกนี่
ผมบอกมดผมบอกมด
อ๋อโอ้โหเอ้ย
อ๋อ หายใจหมด
ตกใจหมดเลย
ใจหาย
อ๋อ
อ่ะ
ยังไม่ได้นี่แย่เลยมีคนรับมุก
เออแย่เม็ดวะเนี่ย
เหงาเลยเออ
นะเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยช่วยกูด้วยคุณบอลคุณบอล
<laughs>
โอ้ยเยอะ
กูไม่มีมาดาแล้วให้กูได้ใช้มาดาให้มันดู
สำเนียงเฮียอะไรของมึงเนี่ย
มันมีประโยชน์หน่อย
โอ้ยโอ้ยเฮีย
คุณโอ้ยเดี๋ยวเรียกคุณบูเหรอ้
แม่งเอ ย
ด่ามัน
โอเคโอเค กูจะตายไปเนี่ยกูจะตายไปเนี่ย
ออกมาหมดแล้วมึงอะ
ดึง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  ดึง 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 ดึงดึง ดึงช็อตเออ มดต้นเกมอ่ะกระจอก
ได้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 
เอามัน
ในชอบมันเป็นคนขี้โม้นะ
มันยึกยักไอ้ยี่นี่มันยึกยัก ไอ้ยี่นี่มันยึกยักมันยึกยักมันยึกยัก
ไอลีน่าหอย
ว่า กูรอเลยกูรอเลย เฮ้ย
เฮ้ยโผล่ใกล้จังอะโผล่ใกล้จังอะ
เอ้ยเอ้ยยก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  ยึกยักเฮ้ยเอาได้ปะเอาได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะอีหนู
รับดิบอกเลยว่ากูรับ รับ รับ รับจบ รับจบ
มานี่มานี่คุณมานี่คุณมานี่คุณมานี่เดินมานี่เดินมานี่
อะไรครับอะไรครับ เติมน้ำสักนิด
อ๋อครับผม เจริญพร
เจริญพรญาติโยม
<coughs> จริงๆนะผมเห็นแม่งเมื่อวานผมโคตรขัดใจเลยไอ้เหี้ยเอาไปดอนเหี้ยอะไรออกคอนสายฟ้ากูเล่นเฟลเลตบอยแล้วมันเป็นดีวาย
โอ้ ไอ้เหี้ยเปียกอ๋อ
วิ่งไปเลย
เออก็แลกไปดิ
อะไร
เอาผีกระจัวแดกผีร้ายทำลายคุณไอ้สัตว์
ไม่
อีไล่ทำไรคุณ
ไม่มึงอีกคนนึง
นี่
เอาผี
มึง
มีอะไร
มึงคืนไปเอา
ตัว
เปล่า
ผีมึงคืนไป
ทำอะไรกูทำอะไรหึ
เอากูบล็อกกู
มีอะไร
อืม
ไม่ให้เข้า
เปล่า
อืมอืม
กูบล็อกกูบล็อก
อืม
ไอ้เหี้ยบล็อกเฉยๆได้ไหม
เอ
ที่แบบไม่ต้อง
ได้
อ
ตีอ่ะ
เอาเรื่อง
เฮ้ยผมไม่ได้ตี ผีมันแดกผมไม่ได้ตีเลยคุณ
เออผีมันแดก
โอ้
ผมมีช็อตผมก็ไม่ใช้ผมสงสารเด็กมัน
ย
เฮ้ย
ได้มึงจะไม่ได้ท่าสองจากกูอีกเลย
เฮ้ยขอโทษ
ผมสงสารเด็กมันว่ะ
เอาใช้ฮีโร่ต้นเกมประโยชน์
หิวต้องแดกข้าววะเนี่ย หวยเหี้ยฝ่างี้เลยสัส กูตาย
ฝ่าไฟแดง
ยังไงใบอยู่ เอาเซตงามๆเซตงามๆเซตงามๆโอ้สุดยอดว่ะ
เป็นหย่อ กูต่อสี่หม่อสองห่อใส่ไข่
โอ้ โห
ซัพพอร์ตจะตายห่าทั้งทีมแล้วไอ้นี่ยังวิ่งไม่หยุดเลย
ปับปับ ปับ ปับ
เออเฮ้ย
โอ้โห
นี่สินะความรู้สึกของประชาชนที่รู้สึกปลอดภัย
ดึง
ของดีไงของดีของคุณไง
เอามันฆ่ามัน
คนดีคนเดิมไง อ้าว
เอาติดตันเอาติดตัน
บวกเลย
ติดตาม
เอาตา เอาตา
ติดตาม โอ้ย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 
อุ้ยโซ
อะไร
อสัมชันไอสัตว์เออ
ไอ้เฮียกูตุยอยู่ดี
โอ้ยโอ้ยกูแต
สัตว์เลย
่ ทันยกมา
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอ้โหคุณถอยได้ไหมเนี่ย
นี่ไง ไอ้ที่นี่มันเอาเว้ยเด็กมันเอาเว้ยเด็กไม่เอาแล้วกูอ่ะ ยันตีเด้งไอ้สัตว์เอ้ย รูนก็ไม่ได้เอ้ย ไม่ผมออกแยกล่างก่อนคุณ
เฮ้ยมด
เรียบร้อย
โอ้ลิชโอ้โห
ไอ้เฮียลิสนี่มันต้องเจอกูไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่นเว้ย อ้าวดีนะ เกมนี้ต้องมีแยกล่างก่อนคุณ
เฮ้ยมด
แล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
แช่มันเชื่อมาแล้วเชื่อมาแล้วกูตาย จักมันหลอนปะ
อ๋อชิตจัก
หลอนเกินจักเนี่ย
บิงเปิดเลย ใครก็ได้คุณ
เนี่ย
สวย นี่สแตท นี่
อยู่ล่าง
อยู่นี่
เฮ้ยหู
รู้ได้ไงวะ
กูแฮก
โปปะเนี่ยโปปะเนี่ย
ตาสว่าง
มีไอ้นี่มาอีกตัว
เดี๋ยวไปเอาคลิปมา มีแยกล่างแล้ว
เฮ้ยกริมซกไอ้เหี้ยกูตาย
กูถอยก่อน
กูตาย เอื้อ
ได้นะกัน
ลีน่าไม่มีฉีดแล้วนะ
ไม่มีอันตีนะ
ไม่ต้องใช้อันติ ตีอย่างเดียว
เดินห่างกันไว้เดินห่างกันไว้เดี๋ยวลองไปเชื่อมกัน
เชื่อมอะไรมันตายห่าไปแล้ว
มันอันติการไง
อันตีผมไว้
เอาดิยกหน่อยยกหน่อย
โดนใบโดนใบโดนใบผมโดนใบ จะหายแล้ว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 โอเค เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
คุณถอยไป
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงลีน่า
เอาดิ อัดมาดิ
โอ้ไม่เอาเรื่องว่ะ
นะ ขออันติก่อนนะนี่เอาที่นี่ได้ไหม
กลับมานี่กลับมานี่หนูกลับมานี่ ลีน่าโดนตัน ไม่ได้
ไอ้เฮียแล้วทีมกูไปไหนหมด
ช่วยอยู่นี่ไง
ยืนอยู่นี่ไง โอ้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 
โอ้โหกูรับเละ แม่งกูยังไม่ตาย
ช่วยกูหน่อย ช่วยกูด้วย ช่วยกูที
กูช่วยทางนู้นอยู่
เออช่วย
ช่วยเฮียแล้วกูจะตายแทนมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ช่วยกูด้วย
โอ้โหคนร้องให้ช่วยฆ่าเอาฆ่าเอาไอ้สัตว์
ช่วยกูที
โรมสตาร์ เนี่ยเน้นๆ
แม่ง
ว่าไอ้เหี้ยโอ้อา สัตว์เอ้ยจะโดนคีบฆ่า เฮ้ยโอ้ยเออแปลว่า
ไอ้คำว่าระวังของผมอะ คนละความหมายกัน
เออแปลว่าอะไรครับ
แต่ว่าซัดอย่างเดียว
เออเซียวอย่างดัด
เฮ้ยเหี้ย หมดตัน เรียบร้อย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทัก
อะไรของจักวะ
แม่ง เข้าไปทำอะไร
ควายจัดเลยเหี้ยเนี่ย
ถอกไอ้เหี้ย ตึงเลย อะไรอะ
เอาดีหน้าไอ้สัตว์เอาดีหน้าเย็ดแม่ เอาเหรอฮะมึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ
เออ
กับกูเหรอ อย่าหืออย่าหือ
อือหือ อ้าว อย่ารม โอ้โห เอ้ย
วีหน้าเขาสัวจังนะ มด เฮียเกือบตาย โอ้โหสุดเซฟว่ะ สุดเซฟสุดซอยว่ะ
มา ใบโอ อืม
เดิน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 นี่กันไหมระวัง
หาปูนกูรอหาปูนเนี่ย
เดี๋ยวผ้าออก
ไม่ผมออกได้ เสียอาการ เรามาช่วย
ไม่ตายไม่ตาย
วีหน้ายกกลับไปแล้ว เฮ้ยกูวินวอล์กอยู่ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ใช่
หันหน้ามา
คิดมากกูเริ่มหมั่นหน้ามึงแล้วนะไอสัตว์มานี่ดินี่ดิ หัวเพิ่มเลือดหัวเพิ่มเลือด โอ้ยเราได้ทุกอย่างไอ้โง่มานี่ดิสัตว์ตัวเดียวชนะทุกตัว
เถื่อน
เนี่ย
โหดเกิน
ไม่ค่อยอยากจะคุย
คุยท่าหน่อยดิ
เออ
เฮ้ยยี่นี่ปาดไม่โดนกูเดินอย่างนี้เนี่ยนะ กูมีเจมไหมล่ะหนูฮัลโหล สองเจมเลยเหรอ
Double gem แบบ
เออ เฮ้ยจักเขา
เออโดดซับยังไม่ตายเลยเฮียชีวิต
วาดลวดลายแล้วอ่ะ เออไอ้เหี้ยบาดจัด
นี่ทำให้ดูไอ้เหี้ยแค่นี้เอง
อุบาทจัด อุบาทจัด
จักแม่งโง่จริง
โดดซับยังมีชีวิตอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ยังไม่4 ทุ่มนี่หว่าคุณมารีบจบไอ้ตีเล่นเกม
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ได้ไหนเฮียมึงจะไปไหนวะ
สองเจมมันมีสองเจม double gem
อะไรมึงทำอะไร
เออมันเอาเคอเรียมาเก็บ
อะไรนก เอาเคเรียมาด้วยโอ้โห อ่ะเคเรียด้วยอ่ะ
แสดงว่า มดเจมสองเม็ดนะมีอีกเม็ดนะ
อยู่ไหนอ่ะ
มีอีกเม็ดนะเพื่อนตรงนั้นแหละ
อ๋อโอ้โห
เอานูทิ้งดิ
เราช่องไหนเก็บไอ้สัตว์
นูนี่นูทิ้ง
<laughs> หนูทิ้งหนูทิ้ง
วันนี้เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องดูวันนี้นับ น่าจะชนะสอง
คุณบูชิด
จำได้ว่าแพ้เกมหนึ่ง
อ่ะเออนึกว่าไม่ตายตายท่าหน่อยก็แล้วกันอ่ะ ตายจริงๆด้วย
คนไร้บ่อว่ะ
ไม่เดินออกมาเลย
แม่เรากูซื้อบิงไม่ได้เฮีย
เอาตีจบก่อน
แล้วเขาเข้าห้องน้ำใช่ปะ แล้วเขาทำหล่น หล่นลงไปใน